ช่วง Inside World of Speed สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing เริ่มต้นกันที่การแข่งขันรถยนต์ One Make Race Toyota Gazoo Racing Thailand 2024 สนามที่ 2 จัดเต็มกิจกรรมทั้งมอเตอร์สปอร์ตและความบันเทิง ณ สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต โดยมีมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยนายสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมเปิดงาน พร้อมด้วยมิยาทองเจือ ปังปอนอัครวุฒิและไปไปโอริโอ พร้อมเหล่านักแข่งและอินฟลูเอนเซอร์คนดังร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยแข่งขันกันทั้งหมด 4 รุ่น เริ่มจาก Yaris Lady One Make Race ต่อด้วย Yaris One Make Race ตามด้วย Hilux Revo One Make Race และปิดท้ายด้วยรุ่นใหญ่ Corolla Altis GR Sport One Make Race โดยในงานยังอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมความสนุกครบทุกรสชาติให้กับแฟนๆชาวภูเก็ต ทั้งบูธการจัดแสดงรถยนต์ GR Model ชูคอนเซปต์ Make Ever Better Car From Circuit to the Road อีกด้วย ทั้งนี้ศึก Toyota Gazoo Racing Thailand สนามต่อไป จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 13-14 กันยายนนี้ที่สนามแข่งจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อกันที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากค่ายโตโยต้าที่ร่วมแสดงความยินดีต้อนรับวิวกุลวุฒิวิทิตสาร นักกีฬา Global Team Toyota Athlete และทัพนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยกลับสู่ประเทศไทยด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น หลังคว้าเหรียญเงินจากโอลิมปิกเกม 2024 โดยโตโยต้ามีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน และพัฒนาวงการกีฬาแบดมินตันในประเทศไทย ผ่านการสนับสนุนสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงสานต่อแนวคิด Start Your Impossible ชวนคนไทยขับเคลื่อนสู่ทุกความเป็นไปได้ด้วยกัน ด้านบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด นำโดยคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหาร เดินหน้าสนับสนุน 2 สโมสรฟุตบอลยักษ์ใหญ่ของไทย เริ่มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อเนื่องเป็นปีที่ 14 พร้อมร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวชุดแข่งใหม่ ร่วมกับคุณเนวินชิดชอบ ประธานสโมสร พร้อมด้วยทัพนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอีก 24 พันธมิตรของปราสาทสายฟ้า ขณะเดียวกันไทยยามาฮ่ามอเตอร์ยังสานต่อความสนับสนุนสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 17 นับตั้งแต่ปี 2008 เพื่อลุยศึกไทยลีกฤดูกาลใหม่ ภายใต้แคมเปญเมืองทองไม่กลัวใคร ไล่ล่าความสำเร็จทุกรายการในเมืองไทย และศึกสโมสรเอเชียรอบคัดเลือก ประจำฤดูกาล 2024-2025 ณ สนามทันเดอร์โดมสเตเดียม เมื่อช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา ต่อกันที่บริษัทอิเดมิสึโคซันสำนักงานใหญ่ประเทศญี่ปุ่น ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันเครื่องแบรนด์อิเดมิสึเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องรุ่นใหม่อิเดมิสึ IFG Plantech Racing เกรดความหนืด 0W20 ครั้งแรกของโลก ซึ่งใช้วัตถุดิบจากพืชมากกว่า 80% และได้รับการรับรองจากสถาบันปิโตรเลียมอเมริกัน ให้เป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถแข่งรุ่นแรกของโลก ที่ใช้วัตถุดิบจากพืช นอกจากนี้ยังได้รับการรับรองจากสมาคมรีไซเคิลสารอินทรีย์ของญี่ปุ่น ตามฉลากระบุเครื่องหมายชีวมวล เนื่องจากมีการใช้วัตถุดิบจากพืชมากกว่า 80% และคงประสิทธิภาพความทนทานต่อความร้อน และความทนทานต่อการสึกหรอ และคาดว่าจะเริ่มจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ทั่วโลกในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 นี้ ปิดท้ายกันที่ Audi A6 e-tron ถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการครั้งแรกสำหรับรถขับเคลื่อนไฟฟ้า 100% ที่สามารถขับขี่ได้ระยะทางสูงสุด 756 กิโลเมตร โดย Audi A6 e-tron ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากเวอร์ชั่นต้นฉบับ ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Audi Q6 e-tron และ Porsche Macan EV ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 367 แรงม้า มาพร้อมสถาปัตยกรรมไฟฟ้า 800 โวลต์ ที่สามารถรองรับการชาร์จด่วนได้เพียง 10 นาที และสามารถเพิ่มระยะทางขับขี่ได้สูงถึง 310 กิโลเมตร หรือชาร์จจาก 10-80% ได้ในเวลาเพียง 21 นาที เคาะราคาจำหน่ายรุ่นเริ่มต้นในยุโรป 75,600 ยูโร หรือราว 2.9 ล้านบาท